นี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ด้านหน้า นี่ก็เป็นด้านล่างนี่เป็น skim แล้วครับ ด้านบนนี่รอยังไม่ skim ครับ รอเก็บงานนะครับ ด้านล่างเขา skim ก็จะเป็นสีผิวแบบนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดบ้านพักเจ้าหน้าที่เก่านะครับ 100 ปีได้ครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นทรุดโทรมประมาณนี้นะครับ นี่ครับที่ทำการรถไฟครับ นี่ครับเป็นหัวเข้าสถานีแก่งคอยนะครับ บริษัท Civil Engineering นะครับท่านผู้ชมเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับ ในช่วงสัญญานี้นะครับท่านผู้ชม นี่ครับเรามาที่สถานีแก่งคอยนะครับ ขบวนรถไฟ จุดนี้ก็ยังไม่ดำเนินการก่อสร้างไปถึงไหนนะครับท่านผู้ชม นี่ครับอยู่ในช่วงทำตอหม้อขึ้นนะครับ footing แล้วก็ตอหม้อขึ้นนะครับท่านผู้ชม นี่ครับในช่วงทำตอหม้อ นี่ครับตอหม้อที่ผมบอกว่ามีขนาดใหญ่กว้างมากเลยครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ มีความกว้างความใหญ่มากเลยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหม ตอหม้อกว้างประมาณ 7-8 เมตรได้ครับ แล้วก็ยาวประมาณ 10 กว่าเมตรได้ครับท่านผู้ชม นี่ครับอันนี้ก็เป็นพื้นที่สถานีนะครับ เป็นสถานีแก่งคอยนะครับ เป็นสถานีเดิมนะครับ อยู่ในพื้นที่แล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ จุดนี้เขากำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ในส่วนของ footing หรือเทลีนะครับผูกเหล็กขึ้นมานะครับท่านผู้ชม เนื่องจากมีความลึกมากนะครับ นี่ครับลึกมากเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับอันนี้ก็เป็นสถานีแก่งคอยนะครับ สถานีรถไฟแก่งคอยนะครับ เดี๋ยวไปจอดหาที่จอดก่อนนะครับเดี๋ยวพาท่านผู้ชมเดินไปชมด้านในสถานีนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราขับไปสิ้นสุดโครงการหรอกครับ เป็นทางวิ่ง สิ้นสุดสถานีแก่งคอย สถานีแก่งคอยเขาก็จะปรับปรุงนะครับ นี่ครับ จุดนี้จุดที่ผมมาตั้งแต่ 3-4 เดือน 5 เดือนที่แล้วนะครับท่านผู้ชม ช่วงนั้นอยู่ในช่วงทำตอม่อ footing อยู่เลยนะครับ ด้านล่างนะครับ อันนี้ขึ้นมา step ที่ 1 เลยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ step ที่ 1 แล้วก็จะเท step ที่ 2 step ที่ 3 ก็คือ step ที่ 1 ก็จะเป็นบานที่ด้านล่างสุดนะครับ บานขึ้นไป พอ step ที่ 2 ก็จะเป็นทรงนี่ครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะเป็นทรงที่ว่าเสมอขึ้นไปนะครับ ส่วนไปข้างบนก็จะบานออกอีกนะครับท่านผู้ชม นี่ครับอยู่ในโครงการ รถไฟความเร็วสูง สัญญาที่ 4-7 นะครับ ช่วงสระบุรีแก่งคอยนะครับ ก็จะมาสิ้นสุดจุดนี้นะครับท่านผู้ชม ส่วนอีกสัญญาน่าจะเป็นอยู่ในช่วงการเจาะเข็มนะครับ เจาะเข็มของโครงการนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เป็นการปูทางเท้าแล้วนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ก็จากสถานีสระบุรีมาที่สถานีแก่งคอยนะครับท่านผู้ชม เดินไปดูจุดนู้นครับ